นี่
ครับ
รางวัล
ลำดับต่อไปเป็นผลการแข่งขัน กีฬาฟุตบอลเชียงแสนโอเพ่นครั้งที่2รุ่น ประเภทบุคคลรุ่นอายุ 66 ปีหญิงลงมานะครับ เรียนเชิญ คุณครูวรพจน์จันทปรินนะครับ ได้ให้เกียรติมอบรางวัลกับ นักกีฬาชนะเลิศรองชนะเลิศนะครับ คุณครูวรพจน์ครับเรียนเชิญครับ
นี่ครับประเภทหญิง ปรารถนารุ่งเรือง ปราณีปานแก้วหา
ชนะเลิศ ประเภท 66 ปีหญิงลงมาเชียงแสนโอเพ่นครั้งที่ 2 ได้แก่ คุณปรารถนารุ่งเรืองจากเบสิกครับ 55 48 ครับ 103 ครับ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับ คุณปราณี ปวนแก้วหานจากบ้านดูครับ 50 54 104 ครับ สุดยอดครับ รองชนะเลิศอันดับสองครับ คุณรินปิยนัท ปูทิปินจากขุนตาลครับ 56 50 ครับ 106 ครับที่ 3ครับรอถ่ายรูปกับ ประธานมอบเลยนะครับ ชมเชยครับท่านที่หนึ่งครับคุณสมศรีสิริสุวรรณรัตน์แม่สวยครับ คุณสมศรีสิริสุวรรณรัตน์จากแม่สวยครับเรียนเชิญครับ107ครับ61 46ครับ
ยอดเยี่ยมทุกคน
ท่านที่สองครับคุณแสงเดือนจันทิมาจากปากกล้วยครับ แสงเดือนจันทิมาจากปากกล้วย
อยู่หันก่อนอยู่หันก่อน
เรียนเชิญครับคุณแสงเดือนจันทิมามาแล้วครับจากปากกล้วยครับเรียนเชิญครับ ชมเชยท่านต่อไปครับคุณกาหลง คำรังสีจากปากกล้วยครับ คุณกาหลงคำรังสีจากปากกล้วยครับจะได้เลยครับ ครับผม คุณกาหลงคำรังสีจากปากกล้วยครับ ท่านต่อไปคุณสมร สายาจักรครับอบตนาจักรครับ คุณตั้มรับแทนนะครับ ผลแปรด้วยกัน และท่านต่อไปครับคุณสุรีวงศาจากเชียงแสนครับ สุรีวงศาจากเชียงแสนโอ้กำลังได้หันนอเชียงแสนกำลังเข้าอยู่คนแรก <laughs> โอ้ประชูลือไป ประชู
เร็ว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 
คุณสุรีมาแล้วนะครับโอเคครับผม ครับขอบคุณคุณครูวรพจน์จันทปรินนะครับ นักกีฬาถ่ายรูปร่วมกันคุณครูครับถ่ายรูปครับถ่ายรูป เข้ามาแล้วครับเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วครับเข้ามาแล้วครับ รุ่นสมัยสะโพก โอเคโอเคครับโอเคครับ ถ้วยจะถ่ายเฉพาะถ้วยก็ได้นะครับถ้วยจะถ่าย <laughs> เรียนเชิญครับ เบสิกบ้านดูขุนตาล ครับคะแนนดีๆทั้งนั้นนะครับทุกท่าน ครับเยี่ยมครับเยี่ยมครับกีฬา สุขภาพดีไม่มีขายครับถ้าอยากได้ต้องลงมือ ปฏิบัติและทำเองเหมือนกีฬาฟุตบอลนะครับ
เหลือรุ่นสุดท้ายครับรุ่นประเภทชายครับ 66 ปีเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม
เพราะว่า ทุกท่านนะครับมีสุขภาพกายที่ สุขภาพจิตที่แจ่มใสสุขภาพกายที่แข็งแรงครับมาแข่งกีฬาด้วยกันด้วยมิตรภาพนะครับวันนี้ได้เจอกับ